โยมได้ยินเสียง เครื่องไหมครับ ถ้าเป็นที่บน เมรุนั้นโยมก็จะไม่ค่อยได้ยิน อันนี้เขาเรียกว่าเตาเผาสำรอง มันเป็นสัญญาณ แห่งการที่ ไฟ ในการที่ลุมเล้าในการที่จะสลายร่าง ของคุณโยมหัตถยาช้างพลาย นี่เป็นมรณานุสติ เป็นเครื่องเตือนสติ แก่ญาติโยมทั้งหลาย ตามรอยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า ทุกคนนั้นต้องเกิดแก่เจ็บ แล้วก็ตาย ไม่มีใครพ้นไปได้แม้แต่ คนเดียวเลย แม้กระทั่งตัวอาตมาภาพ เดี๋ยวก็ถึงวันก็จะต้องไปอยู่ในเตานั้นอีกเช่นกัน เพราะนั้นนี่คือการปรงนะ วัดไผ่ล้อมกองทุนสวดเผาฟรีนั้น เห็นทุกขเวทนาที่เห็นชัดเจนที่สุด และโดยเฉพาะไอ้เจ้ามหันตภัยร้ายที่มันทำลายมนุษย์ก็คือไวรัส โคโรนา Covid-19 นั้น มันแสดงสัญญานุภาพ ความเจ็บปวดที่สุด ป่วยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนั่งเฝ้าไข้ ไปเยี่ยม ตาย ก็ไม่มีโอกาสที่จะเปิด โลงเพื่อดูหน้าศพเป็นครั้งสุดท้าย วันศุกร์วันนี้ เขาไม่เผาศพกัน มันก็ทำลายประเพณีหมดแล้วครับ ทำลายประเพณีหมดแล้วทุกประการ ถึงได้บอกว่ามันเป็นความเจ็บช้ำที่สุด แต่ญาติโยมทั้งหลาย จงลุกขึ้นมาสู้ ในการดำเนินชีวิตตามรอยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยามที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านทุกคนทั้งหลายนั้นก็ต้องสู้นะครับ ถึงแม้คุณหัตถยาช้างพลาย ท่าน จะเป็นตัวอย่างของการเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย ให้ท่านทั้งหลายเห็นหมดแล้ว เป็นมรณานุสติ เป็นเครื่องเตือนสติให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาเห็นทุกคน นั้นมีความรัก มีความเคารพมีความศรัทธาในตัวของคุณโยมหัตถยาช้างพลาย เห็นน้ำตาที่กลั่นออกมาจากใจบริสุทธิ์นั้น มันบ่งบอกถึงความรักความเมตตาที่มีต่อคุณหัตถยาช้างพลายโดยแท้จริง นี่คือที่สิ่งที่อาตมาภาพนั้นเห็นเป็นสัจธรรมจริงๆนะครับ ไฟที่กำลังโหมอยู่ที่ท่านได้ฟังเสียงที่มันโหมอยู่นั้น ชั่วโมงเดียว คุณหัตถยานี้ไม่อยู่แล้วนะครับ1 ชั่วโมงกับอีก10 นาที คุณโยมไปแล้วร่างก็ไม่มีให้เห็นแล้ว เห็นแต่เพียงกระดูก ที่ ญาติโยมนั้นจะนำมาดูเป็นที่ระลึก แล้วก็นำไปทำบุญ นี่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่อาตมาเห็นแล้วก็ มันทุกข์นะครับ ทุกข์ใจมาก แต่ทำยังไงได้ว่าเราต้องมีหน้าที่ ทุกคนเกิดมาแล้วต้องมีหน้าที่ มีแล้วต้องทำให้ดี มิใช่มีหน้าที่ อยู่ไปวันๆเช่นกับคุณโยมหัตถยาช้างพลายนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลนะครับ ถึงได้กลับมาประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนมานั่งมาร่วมพิธีอย่างเต็มเปี่ยมด้วยจิตใจที่ต้องการเห็นว่าเราจะทำไงให้คุณโยมหัตถยาช้างพลายเป็นวาระสุดท้ายได้ยังไง นี่นะครับโยมทุกวิถีทางแล้วนะครับ ที่วัดไผ่ล้อมกองทุนสวดเผาฟรีวัดไผ่ล้อม นั้นตั้งการที่จะทำให้ญาติโยมทั้งหลาย มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตสืบต่อไป อาตมาภาพทำงานทั้งวันตลอด แต่ไม่เคยขาด ต้องมาเป็นกำลังใจให้ท่านทั้งหลายหมดทุกคนนะครับ เป็นทุกลายไปไม่มีการไม่อยากจะหยุดอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าอย่างน้อยๆญาติโยมก็มีกำลังใจและโอ้เจ้าวาดยงลงมาช่วยดูแล ญาติโยมอาตมาไม่ได้รู้จักท่านเลยแม้คนเดียวแต่สิ่งที่อาตมาทำให้แก่ญาติโยมทั้งหลายก็ตามรอยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมอย่างแท้จริงอาตมาภาพก็ขอเป็นตัวแทนของคุณโยมหัตถยาช้างพราย นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ พ่อแม่พี่น้องญาติ พี่น้องทุกคนเพื่อนร่วมงานทุกคนที่รักเคารพในตัวของคุณโยมหัตถยาช้างพลายนั้น จงประสบแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจ ดำเนินชีวิต ให้มีแต่ความโชคดี ทำหน้าที่สิ่งใดก็มีแต่ความสำเร็จสมปรารถนา ด้วยอานิสงส์ที่ท่านทั้งหลายมีความรักมีความเคารพมีความศรัทธาในคุณโยมหัตถยาช้างพลายนั้น จงมีแต่ความโชคดีทั่วกันทุกท่านเทอญขออำนวยพรครับ
ต่อไป ลำดับแรกครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กราบพระและสมาทานศีลครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิยังปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพี่น้ำฝนครับ
อะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านฝากปัจจัยไว้ร่วมทำบุญด้วยท่านจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับ
มองกล้องครับ
มองกล้องครับโยม
มองกล้องหน่อยครับ1 2 3ขอบพระคุณครับ
เชิญครับ
ครับขอบพระคุณท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม คนผ้าคนละหนึ่งผืนครับ ยืนให้ตรงกลางเลยครับ เสร็จแล้วก็ออกมาทางขวา กราบอาราธนานะครับนิมนต์พระสงฆ์สองรูป
ไม่มาแล้วครับนิมนต์ดิครับ
พระภาสกรฐานิสโรและพระอนุชาอภิจิตโตครับ
ยืนตรงๆหน่อยครับยืนตรงๆหน่อยครับยืนตรงๆหน่อยครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปัสสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอย่ากังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมตามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
ครับขอเรียนเชิญท่านนั่งที่เก้าอี้รับรองครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณเกียรติศักดิ์อุ่นป้าน และคุณกนกวรรณแซ่จังครับ ทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณหัตถยาช้างพลาย กราบอาราธนาพระปลัดนพวิทย์เตชวโร เลขานุการวัดไผ่ล้อม พระวรินทร์สิริภัทโท ให้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอย่ากังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมตามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
ขอเรียนเชิญท่านนั่งที่เก้าอี้รับรองครับ ยืนไว้อะไรเป็นเวลา พอสมควรนะครับ อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอย่ากังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย จากหลวงพ่อน้ำฝน ที่ท่านประพันธ์ไว้ ขอเรียนเชิญท่านทำความเคารพหนึ่งครั้ง และก็นั่งได้ตามอัธยาศัย ลำดับมหาบังสกุล กราบอาราธนาหลวงพ่อน้ำฝน พระครูปลัดสิทธิวัฒน์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดไผ่ล้อมเมตตาเป็นประธานพิจารณาผ้าไตรมหาบังสกุล
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอยากกังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
ขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งครับคุณชัยนันท์อำนวยผล เป็นประธานวางดอกไม้จันทร์และเชิญชวนทุกท่านนะครับ รับดอกไม้จันทร์คนละช่อ แล้วก็ไปมาวางที่ด้านหน้าครับ
เดินเลยครับเดินไป เนี่ยมาที่จุดแดงเนี่ยเดินไปฮะเดินไปตามจุดแดงเลยครับ เดินไปค่อยๆเดินไปครับ
กตเมธัมมากุศลยัสมิงสมเยกามาวจรังกุศลจิตตังอุปปันนังโหติโสมนัสสะหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโผฏฐัพพารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาราปตัสมิงสมัยภาโสโหติอวิเขโปโหติเยวาปนาตัส
มองไปที่โลงศพของคุณหัตถยาช้างพลายนะครับ ตั้งจิตตั้งใจส่งดวงวิญญาณของคุณโยมหัตถยาช้างพลายนะครับ โดยการที่อาตมาภาพจะไปเป็นตัวแทนของคุณโยมในการที่จะจุ
ขันโท
ติจุดตังเพื่อส่งคุณโยมหัตถยา ช้างพลายสืบต่อไปนะครับตั้งจิตตั้งใจนะครับ
กินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปัน
หัตถยาช้างพลายหัตถยาช้างพลายหัตถยาช้างพลาย
วาโอราลิกังวาสุขุมัง วาหีนังวาปณีตัง
จุติจุตตังอรหังจุติจุติจุตตังอรหังจุติจุติจุตตังอรหังจุติ
ยัง เรวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสังโย
คุณหัตถยาช้างพาย
หิตวา อภิสังกิติตวาอายังวุจติรูปักขันโท
ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอจงถึงพระนิพพานนปัจจโยโหตุ
สังฆโห
ขอส่งดวงวิญญาณคุณหัตถยาช้างพายขอให้ท่านพบดวงแก้วขอให้ท่านได้แคล้วบ่วงมาร
ภโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิ
ขอให้ท่านได้ถึงพระนิพพานเบื้องหน้าโน้นเท
สังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ิน ขอส่งดวงวิญญาณ
สงฆ์ประสงค์จะ ถวายดอกไม้ก่อนนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ถ่ายรูปได้สวยงามถวายดอกไม้ยกขึ้นทั้งพานเลยครับ เสร็จแล้วก็ถวายไทยธรรมต่อมา และท่านก็ลุกไปนั่งที่เก้าอี้เหมือนเดิมเพื่อที่จะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณหัตถยาช้างพลายเป็นลำดับต่อไปครับผม
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ลำบากครั้น สัพเพสัตตา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกช่วงชั้น ทุกผิวพรรณทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดที่เกิดมา จงรักษาตนให้พ้นภัยพา สัตว์รวมโลกโชคชะตาทุกราศี ขอจงมีความสุขสนุกสนานอานิสงส์จงมีผลดลบันดาล ให้ทุกท่านสุขสวัสดิ์พิพัฒน์เธอ